ทำนะครับ จะเห็นว่าหน้าน้ำนั้นนิ่งนะครับเนี่ยดูหน้าน้ำนิ่งมากๆนะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวของแรงดูดของหน้าน้ำสกิมเมอร์เลยนะครับนี่ เราเริ่มต่อจากเนี่ยเวลาท่อจากสกิมเมอร์มันเข้าไปข้างในเนี่ยเราก็ใช้ชุดข้อต่อตัวนี้นะครับเนี่ยที่ของทาง P&N Koi ทำไว้นะครับ เราก็ใช้เนี่ยสายออกซิเจนเนี่ยต่อด้านในนะครับ เราจะมีแท่งออกอยู่ด้านในนะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถนำไปติดกับปั๊มลมนะครับ หรือว่านำไปต่อกับชุดท่อวาล์วแยกของเอ่อปั๊มลมได้เลยนะครับ เพราะบางทีบางคนอาจจะแบบอยากแยกนะครับ เพื่อไปต่อกับแท่ง P&N Ox Pure ในแท่งอื่นๆนะครับ เพื่อไปกระจายแรงลมได้นะครับ เพราะนั้นปั๊มตัวเดียวอาจจะแยกทั้ง ท่อชุดต่อสกิมเมอร์เพื่อดึงหน้าน้ำนะครับ แล้วก็ชุดแท่งออกได้นี่ดูหลังจากที่ต่อแล้วเห็นไหมครับ น้ำจะดูดแรงขึ้นนะครับ พวกสิ่งสกปรกเนี่ยมันก็จะปลิวเข้ามานะครับ พวกคราบพวกฟอง พวกเมือกต่างๆ มันก็จะไหลเข้ามาในสกิมเมอร์ จะเห็นไหมสกิมเมอร์ดูดแรงมากๆ เหมือนทอร์นาโดเลย และเจ้าหน้าจานสกิมเมอร์เนี่ยก็ ใหญ่อยู่ที่ เก้า นิ้วนะครับ อันนี้ทาง P&N Koi ก็มีจัดจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยเราต่อไปที่ท่อแยกวาล์วนะครับ อันนี้ท่อแยกวาล์วของทาง P&N Koi นะครับได้เห็นด้านในนั้นก็คือปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมเราก็มีหลายรุ่นนะครับ แล้วแต่เลือกต่อนะครับ